รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกๆรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ กว่าจะได้มาลงทิศมาเท่าไหร่ ล้มล้มแล้วลุกสร้างทำด้วยใจ กว่าจะมีเส้นทางของตัวเอง ผู้คนมากมายบนหนทางชีวิต ออกเดินอย่างไรจุดหมาย จะพาไปมองบอกและชี้ทางให้ สั่งหวังเพิ่มกำลังใจ พวกเราพร้อมเป็น เข็มทิศอาชีพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเข็มทิศอาชีพ รายการที่จะชี้ช่องทางสร้างเสริมอาชีพให้กับคุณผู้ชม ได้นำไปต่อยอดพัฒนาเพื่อเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้ค่ะ กับดิฉันฝ้ายธนวรรณเถามูลค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศของเกษตรกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเพาะปลูกพืชอะไรก็ขึ้นได้ดีเลยค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกล้วยนั่นเอง และในวันนี้รายการของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปกันที่ตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ ที่นี่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นราบ จึงทำให้ไม่ค่อยมีลมผ่านมากนัก ใบกล้วยที่เป็นใบกล้วยตานีที่นี่จึงมีเอกลักษณ์สำคัญก็คือมีความหนา มีความเหนียว แล้วก็สวยมากกว่าที่อื่นนั่นเอง แต่การใช้ประโยชน์ของกล้วยในประเทศไทยเรานะคะ สารพัดประโยชน์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลำต้น ใบ ปลี หรือแม้แต่ผลเอง แต่ว่าที่นี่เขาได้มีการใช้ประโยชน์นะคะ จากใบตองที่เป็นใบตองแห้ง แต่ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนในการทำใบตองแห้งนะคะ ว่าเขาจะสามารถนำไปทำเป็นภาชนะอะไรได้บ้าง เราไปดูกันก่อนว่าการตัดใบตองต้องทำอย่างไร และทัศนะของผู้เกี่ยวข้องมีอะไรกันบ้าง เราไปชมเลยค่ะ
ลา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  ลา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 
<laughs> <laughs> ทุกๆรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ กว่าจะได้มาลงทิศมาเท่าไหร่ ล้มล้มแล้วลุกสร้างทำด้วยใจ กว่าจะมีเส้นทางของตัวเอง ผู้คนมากมายบนหนทางชีวิต ออกเดินอย่างไรจุดหมาย จะพาไปมองบอกและชี้ทางให้ สั่งหวังเพิ่มกำลังใจ พวกเราพร้อมเป็น เข็มทิศอาชีพ
ตัวฉันเองยึดอาชีพนี้ ตั้งสมัยตั้งสมัยปู่ย่าตายาย ทำต่อปู่ย่าตายายเรื่อยมาเลี้ยงลูกสามคน ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกแล้ว แล้วก็ให้ลูกชายทำต่อ ตอนนี้อายุหกสิบสามแล้วก็ยังทำ เป็นอาชีพหลักที่มีรายได้ที่ดีมาก แล้วก็คิดว่ายังจะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำไม่ไหวถึงแม้แม้ว่า ลูกจะให้หยุด ก็ยังไม่ยอมหยุดกล้วยตานี ปลูกแล้วอยู่อยู่ได้ถึงสามสิบปี
ใบตองที่ทำอยู่นี้ทำส่ง กรุงเทพและขอนแก่น ส่งนอกเราจะคัด เกรด เอหน่อย ราคาก็จะสูงกว่าในกรุงเทพประมาณ ห้าบาทหรือสิบบาท ใบตองเกะที่จะส่งนอก กว้าง ประมาณแปดนิ้ว แตกไม่เกินสามที่
อาชีพใบตองใช่ไหมฮะ อันนี้ผมก็เป็นพ่อค้าคนกลาง รับไปส่งที่ปากคลองตลาดครับ ก็ มารับ วันหนึ่งแล้วก็เว้นสองวัน แล้ววันที่สี่ถึงจะมารับของ ลูกค้าชาวสวนใหม่อีกทีหนึ่งครับ รายได้ก็พออยู่ได้ครับ เพราะมันดีที่ว่าอยู่ได้ทั้งปีทั้งแล้งทั้งน้ำรายได้ก็พออยู่ได้ ชาวสวนก็ อยู่ได้ พืชตระกูลอื่นก็ได้ สามสี่ เดือนถึงจะได้เลยใช่ไหมอันนี้ใบตองก็ได้ได้ทั้งปี แล้วก็ผมก็ ไปก็ประมาณ หกเจ็ดร้อยมัด ไปลงปากคลองที่เดียวครับ แล้วก็กระจายไปให้แม่ค้าที่ปากคลองตลาด อันนี้แม่ค้าส่งตามสาขาเขา
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจง โดยเฉพาะ ฝ่ายบริหารโดยเฉพาะผมซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจง ได้เข้ามามีส่วนในเรื่องผลักดันในเรื่องใบตองตำบลคลองกระจง ในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะใน ในขณะนี้ ได้รับเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มใบตอง คลองกระจง ซึ่ง เริ่มตั้งแต่ การบริหารงานเกี่ยวกับเรื่อง กลุ่ม ให้คำปรึกษาการดำเนินการจัดตั้งกลุ่มเพื่อผลิต ใบตอง เป็นพัจุบรรจุภัณฑ์ ซึ่งตอนนี้ใบตองเรานั้นมีปัญหาในเรื่องของราคาใบตองสด เราจึงมีแนวคิดที่ว่าจะต้องทำยังไงที่ทำให้ใบตองเรานั้นได้มีคุณค่า เพิ่มมูลค่าก็มีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อ ไปทำภาชนะ ซึ่งตอนนี้ได้ มีการตอบรับจากทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะทางทางจังหวัดในส่วนของการทำภาชนะซึ่งใบตองสดนั้นจะทำให้รูปทรงนั้นบิดเบี้ยวเราจึงต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ใบตองแห้งซึ่งเราก็มีแนวคิดและได้ไปศึกษาดูงานนะครับจากที่อื่นๆปรากฏว่าสรุปแล้วได้ว่าเราจะต้องตากใบตองแห้งซึ่งในฤดูฝนในโดมเสร็จแล้วได้รับการประสานงานจากกระทรวงพลังงานว่า เขาจะมีการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณผ่านทางอบตมาให้มีการดำเนินการสร้างโดม นะครับอันนี้ก็ถือว่าเราได้แก้ปัญหาให้กับทางกลุ่มใบตองคาดว่าในอนาคตใบตองของกระจงซึ่งจะทำเป็นผลิตภัณฑ์สู่ตลาดคงจะ เพิ่มพูนรายได้ให้กับประชาชนในตำบลคลองกระจงเป็นอย่างดีครับ
ในตำบลคลองกระจงนะครับเกษตรกรตำบลคลองจงเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเกษตรกรรมแปลงใหญ่ใบตองคลองกระจงนะครับได้นำเสนอนะครับ การแปรรูปนะครับทำใบตองนะฮะเป็นภาชนะนะครับใส่อาหาร นะครับในส่วนของสำนักงานนะฮะก็นำความต้องการนะครับ ไปประสานกับหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสอง นะครับเพื่อที่จะนำองค์ความรู้นะครับเทคนิคนะครับการขึ้นรูปใบตอง นะครับเพื่อที่จะสร้าง รายได้นะครับให้กับชุมชนปกติแล้วนะครับกลุ่มเกษตรกรใบตองคลองกระจงนะฮะได้ขายใบสด นะครับ ประกอบกับ มีช่วงบางเวลานะฮะใบตองเนี่ยมีราคาตกต่ำนะครับ ทางท่านประธานกลุ่มนะท่านประโคมประจำวงนะฮะกับท่านนฤพรนะครับเข็มทองเลขากลุ่มนะครับได้มาปรึกษาหารือกับทางสำนักงานนะครับต้องการแปรรูปเพิ่มมูลค่าโดยการขึ้นรูปเป็นภาชนะ นะครับในส่วนของสำนักงานก็ได้ทำหน้าที่ประสานนะครับองค์ความรู้พร้อมกับประสานหน่วยงานเพื่อขอรับงบประมาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดสุโขทัยนะครับเรายังมีอีกหลายภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็น สำนักงานเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอนะฮะกศน นะครับหน่วยงานต่างๆนะฮะมาบูรณาการร่วมกันนะครับจนเป็นที่ รู้จักนะครับและได้งบประมาณมาการหนุนเสริมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เราได้รับงบประมาณนะฮะมาจัดซื้อเครื่องนะครับขึ้นรูปนะครับและมีคำสั่งซื้อนะครับ จากผู้ประกอบการนะครับทั้งภายในและ ต่างจังหวัดนะครับเป็นจำนวนมาก ซึ่งขณะนี้นะฮะกำลังผลิตนะครับ ไม่สามารถทำได้อย่างเพียงพอกับความต้องการของตลาดนะครับกลุ่มก็ได้ พยายามนำเสนอ นะครับเพื่อขอรับงบประมาณนะครับในจัดจัดซื้อเครื่อง แปรรูปนะครับขึ้นรูปมากขึ้นนะครับจนเป็นที่ รู้จักของกลุ่มเกษตรกร รายอื่นๆนะครับทั้งต่างจังหวัดนะครับและ ปัจจุบันนะครับยังมีกลุ่มเกษตรกรให้ความสนใจเข้ามาศึกษาดูงานครับในส่วนของ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุโขทัยนะฮะก็ได้ประสานนะครับหน่วยงานนะฮะทั้งภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สายการบินบางกอกแอร์เวย์นะก็ก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับเครื่องขึ้นรูปนะครับ ให้กับกลุ่มเกษตรกรรมแปลงใหญ่ใบตองคลองกระจงนะครับและยังมีอีกหลายหน่วยงานนะฮะที่ทาง สำนักงานนะครับได้ประสานนะครับกับหน่วยงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษานะครับวิทยาการอาชีพนะครับวิทยาวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยวิทยาลัยเทคนิคนะครับในการสร้างนวัตกรรมชุมชนนะครับที่จะเข้ามาหนุนเสริมนะครับสร้างศักยภาพให้กับ ชุมชนนะครับสร้างศักยภาพให้กับกลุ่มในการผลิตนะครับภาชนะใส่อาหารนะครับให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการสร้างรายได้สร้างความยั่งยืนมั่นคงให้กับอาชีพเกษตรกรรมต่อไป
ไม่น่าเชื่อนะคะคุณผู้ชมว่าใบตองที่เราเห็นกันตั้งแต่เด็กๆจะสามารถสร้างรายได้หรือว่าเพิ่มมูลค่าได้มากมายขนาดนี้กระทั่งที่ว่ามีการส่งไปขายที่กรุงเทพหรือแม้แต่การส่งออกไปที่ต่างประเทศก็มีค่ะทั้งนี้ก็เพราะมาจากลักษณะเด่นของใบตองที่นี่ที่มีทั้งความหนาความเหนียวแล้วก็สวยงามมากกว่าที่อื่นค่ะกระทั่งที่ว่ามีพ่อค้ามารับซื้อถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้นะคะที่นี่ยังได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจงค่ะในการเข้ามาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็จัดตั้งกลุ่มใบตองคลองกระจงนะคะเพื่อที่จะผลักดันกลุ่มนี้ในการนำใบตองแห้งมาทำเป็นภาชนะใส่ข้าวของได้มากมายทำมาเป็นจานเป็นชามใส่ข้าวใส่แกงหรือแม้แต่ใส่ขนมหวานนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของใบตองที่เป็นใบตองสดที่มีราคาขายเพียงไม่กี่บาทแต่พอทำมาเป็นใบตองแห้งเป็นภาชนะแล้วสามารถสร้างมูลค่าได้มากมายทีเดียวค่ะและเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะเราจะไปดูขั้นตอนในการทำใบตองแห้งให้กลายเป็นภาชนะต่างๆว่าสามารถทำเป็นอะไรและน่าสนใจแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ
กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ใบตองคลองกระจงนะคะ กลุ่มของเราก็การแปรรูป เกิดจากที่ว่าใบตองสดของเราราคาตกต่ำมาก เราก็มีความคิดว่าเราอยากแปรรูปช่วยเหลือเกษตรกร เพราะว่าการแปรแปรรูปนี่จะได้เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่ม ค่ะเรามาดูขั้นตอนการแปรรูปเลยนะคะ เราก็เริ่มเอาใบตองสดไปตาก ไปตากที่ลานทราย โดยสาดทรายนะคะ ก็คือว่าการสาดทรายนี่เป็นภูมิปัญญาเดิมของ ชาวคลองกระจงที่เขาใช้สาดทรายนะคะโดยใบตองแห้งที่สาดทรายเนี่ยคะเมื่อก่อนเขาจะส่งประเทศจีนใช้ทำเป็นไปมวนบุหรี่นะคะแล้วก็พอหลังจากที่ว่าเราตากนะคะเราใช้เวลาในการตากหนึ่งวันถ้าแดดดีๆนะคะหนึ่งวันแต่ถ้าเกิดว่าแดดไม่ดีเราจะใช้เวลาสองวันก็พอเราตากทรายเสร็จแล้วเราก็มาฉีกออก ฉีกออกจากก้านเลยนะคะฉีกออกจากก้านพอฉีกออกจากก้านเสร็จเราก็มาทำความสะอาดทำความสะอาดเสร็จเราก็มาตัดเป็นชิ้น เป็นชิ้นชิ้นหนึ่งก็อยู่ที่ ความกว้างให้เข้ากับขนาดของเครื่องเราได้ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนค่ะ ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซน ค่ะพอเราตัดเสร็จเราตัดเสร็จแล้วก็มาทาด้วย ทาด้วยแป้งนะคะแป้งที่เราใช้ผสมอาหารนะคะประกอบอาหารแป้งจะเป็นตัวผสาน โดยที่ว่าใบตองที่เราตัดมายี่สิบ ยี่สิบเซน สามชั้นถ้าเป็นใบตองที่หนาเราจะใช้สามชั้นถ้าเป็นใบตองที่บางๆเราก็ใช้สี่สี่ชั้นนะคะพอเราตัดได้เสร็จ เราก็มาขึ้นรูปเครื่องล่าสุดของเรานะคะได้รับการสนับสนุนจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะคือเครื่องนี้ก็ มีความพิเศษคือว่าเราได้รับการปรับปรุงเริ่มแรกเลยนะคะปรับปรุงการจับเวลาการจับเวลาเราสามารถเซตได้นะคะว่าเราจะเซตอยู่ที่ หนึ่งนาที สองนาทีหนึ่งนาทีครึ่งคือเราสามารถเซตได้เลยนะคะค่ะพอเราได้ตามเวลาปุ๊บ ค่ะจะมีสัญญาณเตือนว่านี่ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็พัฒนาอันต่อไปนะคะคือเหมือนตัวแรกเราจะไม่มีขอบมีขอบตรงนี้นะคะคือตอนนี้ขอบตัวนี้เนี่ยจะช่วยจะช่วยให้การขึ้นรูปของปลายชามปากชามเราแนบสนิทดีแล้วก็ของเรานะคะเราก็มีการลองผิดลองถูกทดลองตลอด ตอนแรกที่เรานำเสนอว่าคือเราทดลองอยู่ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบพออุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบเราเกิดปัญหาตรงปลายตรงปลายเขานะคะเขาจะแบบเก็บไม่สนิทเก็บไม่สวยงามเราก็มีการทดลอง ก็คืออุณหภูมิเครื่องเราจะมีอุณหภูมิตัวล่าง นะคะ อุณหภูมิตัวบน อุณหภูมิตัวล่างเนี่ยความร้อนของเขาอ่ะจะได้สม่ำเสมออยู่แล้วแต่ตัวบน พื้นที่เขาจะน้อยพอเราใช้อุณหภูมิเท่ากันตรงปากเขาก็จะเก็บรายละเอียดไม่ดีเราก็เปลี่ยนแปลงใหม่โดยใช้ อุณหภูมิตัวล่างเท่าเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบ บนเพิ่มความร้อนให้เขาเพื่อให้ความร้อนให้เขาถ่ายเทให้เขาถ่ายเทนะคะให้ความร้อนเขาถ่ายเทจากข้างบน จาก ด้านบนลงสู่ด้านล่าง เพื่อให้ภาชนะของเราเนี่ยนะคะรูปทรงที่ ถ่ายเทความร้อนได้สม่ำเสมอทั้งข้างบนและข้างล่างค่ะแล้วผลออกมานะคะภาชนะของเรา ผลออกมา ขอบจานนะคะขอบจานเขาจะปิดสนิทดีเนียนแล้วก็สวยงาม แล้วก็รูปทรง แข็งแรงขึ้น พอเราใช้ระบบความร้อนถ่ายเทจากข้างบนสู่ข้างล่าง ของเขาจะภาชนะเราจะแข็งแรงแล้วก็จะสมบูรณ์ดีขึ้นเลยนะคะ แต่ก็บอกว่าจะบอกว่าสิ้นสุดการทดลองแค่นี้ไหมไม่นะคะเราก็จะมีการทดลองแล้วก็พัฒนาของเราต่อๆไปเรื่อยนะคะภาชนะขึ้นรูปของเราตอนนี้มีสี่แบบนะคะแบบที่หนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางสิบสามเซนลึกสี่เซน แบบที่หนึ่งนี้นะคะใส่ อาหารคาวคือตอนนี้พอเราได้อาหารคาวแล้วเราก็มีการพัฒนาว่าอยากได้เป็นของหวานก็เป็นแบบที่สองนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางสิบสองเซนความลึกสามเซนตื้นขึ้นมานิดนึงนะคะอันนี้เราก็จะใส่ไว้ใส่อาหารหวานของหวานนะคะ ค่ะแล้วหลังจากนั้น เราก็ มีทรงถ้วยชามแล้วนี่เราก็จะมีทรงจานคือแบบที่สามเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่เซนลึกสองเซนนะคะอันนี้ก็เหมาะในการใส่อาหารเบรกนะคะ ชิ้นที่สี่นะคะคือแบบที่สี่ก็คือจะใส่อาหารคาวได้เยอะขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางสิบสามเซน ลึก สามจุดห้า เซนนะคะค่ะเรามาดูขั้นตอนการขึ้นรูปเลยนะคะค่ะนี่การขึ้นรูปแบบที่หนึ่งนะคะ เราใช้อุณหภูมิในการขึ้นรูป หนึ่งร้อยห้าสิบองศาใช้เวลาในการขึ้นรูป หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ค่ะการขึ้นรูปเครื่องที่สองเลยนะคะ เครื่องรูปเครื่องที่สอง อุณหภูมิเหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบองศาใช้เวลาในการขึ้นรูป หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ ค่ะต่อไปเครื่องที่สามเลยนะคะ ใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเหมือนกันนะคะ ใช้เวลาในการขึ้นรูป หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ ค่ะเครื่องที่สี่เลยค่ะ เราใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเหมือนกันนะคะใช้เวลาในการขึ้นรูป หนึ่งนาทีครึ่งเหมือนกันนะคะ ค่ะ เรามารอดูนะคะ ค่ะเวลาตอนนี้ของเครื่องที่หนึ่งได้แล้วนะคะเครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่หนึ่งค่ะ ออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ตกแต่งคือหลังจากนั้นแล้วเราตกแต่งค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะเป็นเสียงสัญญาณแล้วเครื่องที่สอง ได้ครบเวลา หนึ่งนาทีครึ่งเครื่องที่สาม ก็หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ ส่วนเครื่องที่สี่รอสักครู่นะคะ พอตัวที่ตั้งเวลาจะทำให้เราทำงานได้ได้สะดวกแล้วก็จะได้แบบสม่ำเสมอในการความร้อนที่ขึ้นค่ะเครื่องที่สี่ได้แล้วค่ะ ค่ะ คือหลังจากนั้นเราก็มาตกแต่ง แต่ละแบบเราก็ตกแต่ง ตกแต่งเราก็จะมีรูปเขาจะมีรอย จะมีรอยมีรอยให้เราตกแต่งนะคะให้เราตัดตามรอยตามขอบเลยนะคะ จะตัดตามความถนัดเราก็คือคว่ำคว่ำลงแล้วจะเห็นรอยที่ที่ถูกกด จากจากจากการขึ้นรูปนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ
ตำบลคลองกระจงนะครับเป็นหมู่บ้านที่ผลิตใบตองตานีมากที่สุดนะครับในประเทศไทยหรือว่าในโลกที่พวกเราได้ผลิตจำหน่ายขายหลายหลายที่นะครับแล้วก็ เป็นแหล่งที่จำหน่ายไปต่างประเทศนะครับผมมามองความ รู้สึกความต้องการของชาวสวนใบตองคลองกระจงเพราะว่ามัน โดนกดราคาหรือว่าโดนเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางนะครับจึงคิดค้นตั้งกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ขึ้นมานะครับเพื่อต่อรองและสร้างพลังนะครับความเข้มแข็งของกลุ่ม ใบตองนะครับให้เข้มแข็งขึ้น นะครับผมก็ได้เริ่มตั้งกลุ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเป็นกลุ่ม ได้รวมกลุ่มสมาชิก สี่สิบหก รายนะครับแล้วก็มีเนื้อที่ เข้าร่วมกลุ่มกันนะครับมี สามร้อย หกสิบ ไร่นะครับมีสองตำบลยันยาวด้วยนะครับแล้วก็ในหมู่บ้านในหมู่ที่หนึ่งของเรามี เป็นสมาชิกด้วยแล้วก็ต่อมานะครับผมก็ได้การสนับสนุนแล้วก็มีการ ช่วยเหลือ ให้ชี้แนะแต่ละหน่วยงานเข้ามานะครับหน่วยแรกก็คือ สถาบันหรือว่ากองทุนฟื้นฟูเกษตรกรนะครับสภาเกษตรกรนะครับเข้ามาสนับสนุนแล้วก็จะมีทางเกษตรอำเภอ นะครับ สวรรคโลกแล้วก็ทำมี ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนหรือว่ากศนตำบลคลองกระจงนะครับเข้ามาสนับสนุนให้ความรู้ เรื่องการผลิตการ แปรรูปหลายๆอย่างนะครับเพราะว่า ในกลุ่มพวกเราก็ยังไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับก็ได้การ ให้ความรู้จากกศนตำบลนะครับเข้ามาดูและก็ให้ความช่วยเหลือหลายๆด้าน การแปรรูปการทำผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง นะครับ แล้วก็ได้การสนับสนุนจากหน่วยงานหรือว่าทางเอกชน นะครับแล้วก็จะมีทางสนามบินสุโขทัยนะครับเข้ามาสนับสนุนเครื่องหนึ่งเครื่องนะครับถุงพลาสติกนะครับมันอยู่ถึงแปดร้อยปีเนาะต่อลูกที่ผลิตนะครับที่ใช้ทิ้งไปแต่ของเราย่อยสลายภายในเจ็ดวันถึงสิบวันนี้ก็ย่อยแล้วนะครับเป็นปุ๋ย ดินได้เร่งดีเราถึงคิดค้นนะครับมาทำเป็น จานภาชนะนะครับ เพื่อจะให้พวกเราลด ภาวะ เรื่องขยะกันนะครับความต้องการของกลุ่มนะครับถ้าเราได้โดมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อจะได้ตากกันได้ หลายๆรอบนะครับ ผมก็ได้ไปศึกษานะครับไปดูนะครับ จาก หน่วยงานหรือว่าทาง ต่างตำบลที่เขามีโดมอยู่นะครับก็ผมลงทดลองเอาใบตองไปตากนะครับ วันหนึ่งมันก็ตากได้ ต่อยอดต่อใบนะครับมันก็จะใช้ประมาณประมาณ สองชั่วโมงนะครับมันอากาศมันจะร้อนมากมันก็จะแห้งไวคุณภาพมันก็จะดีสวยนะครับแล้วก็วันหนึ่งเราคิดว่าถ้าเกิดเราตากประมาณยอดนึงประมาณไม่เกินสามชั่วโมงเราจะตากได้หลายรอบนะครับเพราะว่าในโดมเนี่ยมันจะเก็บความร้อนนะครับแล้วก็มันจะทำให้ใบตองเราแห้งไวนะครับแห้งไวแล้วก็มันจะสวยนะครับ ผมคาดว่าต่อไปนะครับใบตองนะครับช่วงหน้า ฝนนี่จะ ล้นตลาดสิ่งสำคัญ ความต้องการของกลุ่มก็คือโดมนะครับเพื่อจะผลิตใบตองแห้งเพื่อรองรับกับตลาดที่เราจะทำถ้วยนะครับภาชนะ นะครับเป็นจานเป็นถ้วยนะครับเพราะว่าต่อไปเราก็ ทางหน่วยงานก็ จะหนุนเสริมนะครับเรื่องอุปกรณ์ มานะครับแล้วก็ทางกลุ่มเราก็ความต้องการยังเยอะเราก็ยัง อยากได้โดมเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดนะครับ
จากการลองผิดลองถูกของชาวบ้านนะคะคุณผู้ชมในการนำใบตองสดมาทำเป็นภาชนะจานชามแล้วไม่ประสบความสำเร็จ พวกเขาก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาค่ะ ก็ยังคงคิดค้นจนสำเร็จกลายเป็นนี่เลยค่ะ จานชามที่ใส่ทั้งของข้าวของหวานต่างๆนะคะ ก็มีหน้าตาที่สวยงามแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะ ทางกลุ่มเองเนี่ยก็มีการพัฒนาต่อยอดต่อด้วยการนำตัวกาบกล้วยมาทำเป็นถาดจานชาม แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงต่อเนื่องกันด้วยค่ะ ต้องบอกว่าความคิดเหล่านี้นะคะ ก็คือมาจากการนำใบตองกล้วยตานีที่มีอยู่ในท้องถิ่นนี่แหละมาทำให้เกิดประโยชน์จริงๆ แล้วก็กลายเป็นอาชีพ สามารถเลี้ยงครอบครัว แล้วก็เป็นอาชีพที่เป็นยั่งยืนได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือช่วยกันในการอนุรักษ์โลก หรือว่าช่วยกันในการลดปริมาณขยะ แทนที่เราจะใช้กล่องพลาสติก หรือว่ากล่องโฟม ก็หันมาใช้วัสดุธรรมชาติแบบนี้แทนค่ะ และในวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะ ก็หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือว่าถ้าคุณมีข้อเสนอแนะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยค่ะ และในครั้งหน้านะคะฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาชีพอะไรที่น่าสนใจ ห้ามพลาดแล้วก็ติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ยังมีชีวิต ยังมีเรี่ยวแรงมีลมหายใจ ต้องสู้ต่อไป จะยังไงจะไม่ยอม ไม่หยุดฝัน เพื่อคนที่รัก คนที่รอคอยอยู่ ข้างหลังบนเส้นทางฝัน ยังคงมีทิศทางที่ชัดเจนจะไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแน่ไม่ยอมแพ้ไม่มีข้อแม้ เพราะรู้ว่าในสักวันฝันต้องเป็นจริง เข็มทิศอาชีพ